ก่อนจะแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดแล้วก็เสพยาเสพติดประเภทที่หนึ่งก็คือยาบ้านั่นเองครับ
สนับสนุนโดยปีโป้จุ๊บแค่ฉีกแล้วจุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่ไข่มุกนะครับ
ครับ
วันนี้มีเหตุการณ์ผัวฆ่าเมียตกใจอะไร เจอได้ทุกวันแต่รอบนี้อยู่ไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่
เออ
ท่านต้องฟังข่าวนี้ แปลกทุกจุด แปลกทุกจุดคือผัวฆ่าเมียตายเมียคนนี้เป็นเมียรายที่สาม
อืม
โอ้โ
โอ้โ
เขามีเมีย
ฮ
ฮ
เขาเป็นม้งฮะ
เออ
เออๆ
เป็นหนุ่มม้ง ม้งเนี่ยเขาเหมือนมุสลิมเลย
ค่ะ
สี่คน
อ๋อมีได้หลายคน
มีเมียได้หลายคน
และนี่แค่คนที่สามแต่เหตุการณ์มันแปลกไปกว่านั้นคือหลังจากแต่งตอนเช้าฆ่าตอนค่ำแล้วเมียนี่คือเมียที่สาม
อืม ฮะ อืม
ปมปัญหามาจากเรื่องของหนึ่งผัวสามเมียต้องมานอนรวมกันอยู่ในห้องเดียวกัน
โอ้โฮ
ด้วยความที่ประเพณีก็เข้าใจแ
ค่ะ
อา
ต่โลกสมัยใหม่อ่ะมันก็ตามมาเหมือนกัน
ใช่ไม่ยอมแต่งด้วยแล้ว
เออ
แต่พอมาถึงมาเจออ๋อสามคนอยู่ในห้องเหรอ
ครับ
อืม
เออ
สมซ้ำกันไอ้เมียหนึ่งเมียสองก็นั่งดูอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่ตามที่คุยกันไว้
เขาก็รับไม่ได้
อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ร้ายๆฆ่ากันตายและฆ่าตัวตาย
ค่ะ จากเหตุสลดของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาต่อกันที่ชลบุรีค่ะ เป็นอดีต อ่า สามีภรรยากันคือตัวภรรยาเนี่ยเขาเลิกกับอดีตสามีไปได้ราวๆประมาณสักสี่เดือนแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ทางญาติของอดีตสามีตามหาตัวอดีตสามีไม่เจอ เขาก็เลยอาสาไปดูที่บ้านให้ ปรากฏว่าพอไปถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปกว่าสี่เดือน แต่ถ้าเห็นอดีตสามีอยู่ในสภาพนี้ เข่าทรุดเหมือนกันค่ะ
ตามบอกว่ามาดูอ่ะก็ขอให้สืบได้ก็แล้วกันเดี๋ยวพาขึ้นไปดูที่จังหวัดชลบุรีตีคู่กันมากับภูเก็ตเลยครั้งนี้เป็นจ่าทหารเรือนะครับขึ้นจากเรือมาอยู่บนบกก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์แต่ปรากฏรถเสียหลักไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าดับคาที่ตรวจสอบแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ศพเนี่ยห้อยพระเกจิชื่อดังแต่ครั้งนี้เหมือนพระไม่ช่วยเพราะว่าดวงคนมันแรงอายุของเขาวัยเพศพอดิบพอดีเลยครับ
ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อ่า
ไปกันต่อไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นที่ภูเก็ตค่ะ มีหนุ่มรัสเซียคนหนึ่งเขาทำว้าวุ่นกันทั้งวิลล่าเลย อยู่ๆเขาเกิดอาการคลั่ง คลุ้มคลั่งแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาค่ะ เพื่อนๆชาวต่างชาติคนอื่นๆพยายามห้าม ยายายา ลงมาลงมา แต่ปรากฏว่าจากเหตุวุ่นวายกลายเป็นเหตุเศร้าสลด เพราะว่าหนุ่มรัสเซียคนนี้คลั่งปุ๊บทิ้งดิ่งกระแทกพื้นค่ะ
ร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับพักครู่เดียวช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับเคยได้ยินเรียนผูกต้องเรียนแก้
อืม
อืม
บิ๊กเต่ากลัวข่าวจะเหงา
เออ
กำลังทำคดีสีกากอฟอยู่ดี stop stop เดี๋ยวมีคดีใหม่
เออ
โอ๊ย
พระชั้นผู้ใหญ่ใหญ่กว่าคดีสีกากอฟอีกแล้ว spoil ไม่ครบเกือบจบไม่สวยพระผู้ใหญ่จะซวยด้วยอ่ะ
อืม เออ
เออ
ถึงขั้นท่านต้องออกมาสยบก่อนไฟจะลามมากกว่านี้
อืม
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ
ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง C และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
เมื่อเริ่มมีเสมหะ ใช้แนกลองละลายเสมหะ เม็ดฟูแตกตัวเร็ว ด้วยตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม แนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะ อย่ารอให้เป็นหนักแนกลองจากเยอรมนี
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ แพ้อากาศ น้ำมูกไหล แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ลดน้ำมูก คลอเฟนิรามีน มูกฟี่ ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มีแอลคานิทีน มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดีชดาอร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อยลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโกร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
บ้านและสวนแฟร์มิดเยียจัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์มิดเยียแล้วพบกันวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ถ้ามาตรฐานคือเส้นชัย BlueScope Zacs เราจะไปให้เหนือกว่ามาตรฐาน คุณภาพที่ดีที่สุดของ BlueScope Zacs เพื่อคุณ
อ๋อ อืม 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 ชอบอะมาม่าโอเครสทงคตสึ เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ผิวกระจ่างใสแค่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ได้เวลาผลัดเซลล์ผิวเก่าแบบมีโปรแล้ว
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Exfoliant Peel ผสานสารทรงพลัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านการทดสอบทางคลินิก จุดด่างดำดูจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Glycolic Bright Exfoliant Peel จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
สนับสนุนโดย ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ จ่าฝูงพันธุ์ใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบสอง แรงม้า
เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ะมาตามกันต่อมรสุมวงการสงฆ์โอ้โหเมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายประเด็นเกิดขึ้นนะคะทำเอาเหล่าคนดังเนี่ยพินิจวิเคราะห์ไปต่างๆนานาบิ๊กเต่าค่ะจากตอนแรกเนี่ยที่กำลังลุยนะคะในเรื่องของคดีสีกากอฟกันอยู่ดีๆต้องจอดก่อน
ครับ
stop ก่อนเหมือนที่พี่ต้นบอกเลยเพื่อที่จะหันหัวมาขอเบรกขบวนรถทัวร์หน่อยก่อนที่จะเข้าผิดเข้าใจผิดไปกันใหญ่นะคะขอสยบข่าวลือว่ามันไม่ใช่อย่างที่หลายๆคนคิดอ่ะมันเป็นยังไงลองไปดูฮะ
อืม
กลายเป็นข่าว
อา
ใดๆออกมา
ค่ะ
เพราะนั้นเราไม่ต้องรีบนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเดารอตำรวจทำงานจนมั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวเชื่อว่าสมมุติ ไม่ผิดจากนี้แน่
อืม
น่าจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ
ใช่รถทัวร์อย่าเพิ่งรีบสตาร์ทเพราะ
เพราะฉะนั้นที่
เออ
เดี๋ยวเบรกแตกใหม่
ผิดไปกลับมาใหม่นะครับอย่าไป
ค่ะ
เออ
ขุด อย่าไปคุย ไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นเลยที่
โอ้
นำเสนอกันไปสองวันสามวันที่ผ่านมา
นึกถึงคำพูดของอาจารย์จตุรงค์จงอาสาเลย
โอ้โห
ค่ะ
แต่ไหวตัวทัน
ใช่ที่ท่านบอกว่าอย่าเพิ่งเดากันไปเพราะว่ามันเสื่อมเสียแล้วถ้าเกิดไม่เป็นไปอย่างที่คิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะงานเข้า
อืม ใช่ฮะ
อืมพอมันเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยบุคคลที่สามจะโดนกระทบไปด้วยนะคะ
อืม
จริงครับ
ครับ
และยิ่งเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาด้วยรอฟังให้อย่างละเอียดดีกว่าเดี๋ยวรถทัวร์เบรกแตกรอบสองทีนี้น่าจะแตกไปด้วยนะ
ฮะ
อืม
เอาไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์คือช่วงนี้เนี่ยแหมทั้งเจ้าอาวาสทั้งรองเจ้าอาวาสเนี่ยหลายวัดไม่มีเพราะไปอยู่ในโพของสีกากอฟแล้ว
ฮะ
ทำให้ผีสางนางไม้เนี่ยอารวาสเยอะค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการมีอาการแปลกๆเหมือนผีจะเข้า บ่นร้องอยากจะกินเหล้าแล้วก็อยากจะกินไก่ย่างอะ